สวัสดีครับ มื้อนี้เฮา พามาเบิ่งงัว งัวงามนะครับ งัวพ่อพันธุ์ของเกื้อกูลฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่บ้านห้วยแก้ว ห้วยสำราญตำบลหน่อมอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ ลูกตัวไหน ลูกของยัง
ลูกบิ๊กเลด
ลูกบิ๊กเล็ดนะครับบิ๊กเล็ด บิ๊กเล็ดตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
อายุสามปี
อายุสามปี สามปีแควแควได้แควคู่ป่ะ นี่นะครับ เบิ้ง เบิ้งช่วงไทยนะครับ เบิ้งช่วงไทยนะครับงัวบรามัน ตัวนี้ก็สิเป็นเลือดร้อยนะครับ
หัวโล้นแตะกำเนิด
มาล้วนแต่กำเนิดนะครับ เลือดร้อยเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับไทย นะครับหัวหล่นนะครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดรับผสมจริงนะครับ นอกพื้นที่ยักบาท
พื้นที่แล้วแต่ไก่ไก่
นอกพื้นที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเอ้หนึ่งพัน
พื้นที่พันแล้วแต่ระยะทาง
รับผสมในเขตอำเภออาสามารถ
เสลภูมิหนองฮีพนมไพร
เสลภูมิหนองฮีพนมไพรสุวรรณภูมิ นะครับ ตัวนี้สามปี หูครับเสื่องเก่ง รับประกันนะครับ ให้ลูกสวยทุกตัวนะครับ ถ้าท่านที่ว่าผสมเทียมบ่ติดนะครับ หรือ อ่าผสมโตบ่ติดสามารถเรียกใช้บริการได้เบอร์โทรยังครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดยังอีก
ห้าสามหก
ห้าสามหก
แปดหกสามหก
แปดหกสามหกรับประกันนะครับ ไปเสื่องฮอดหมองครับฮอดหมองฮอดบอลเลย นะครับ นี่ครับ บามันเลือดร้อยนะครับบ่ได้เป็นขายน้ำเสียน้ำเพิ่นหรอกครับ ส่วนมากก็มีแต่เอาไปผสมจริงนะครับ ให้เกษตรกรเลย ติดแทบทุกตัวครับผสมทีเดียวติดเลย ว่าถ้าขึ้นนี่หลี นะครับ นี่ครับเบิ้ง ช่วงท้ายนะครับ ส่วนสูงนี่ประมาณร้อย น่าจะอยู่ร้อยห้าสิบบวกอยู่หรอกครับ
น้องสิว่าหกสิบที่บอก
ร้อยห้าสิบบวกร้อยหกสิบนี่แหละ เลิกนะครับเอาไปแก้
ประมาณ
แม่พันธุ์ที่ว่าน้อยๆเอาไปแก้ที่ว่าแก้แก้ลำโตแก้ท้ายขานะครับ นะครับ ฟาร์มเพิ่งก็ตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยแก้วตำบลหนอมอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เจ้าของฟาร์มนะครับ คุณเชิดศักดิ์นะครับศรีลาโลนะครับ บ้านห้วยแก้ว ท่านผู้ใดสนใจ ผสม พ่อพันธุ์นะครับ ให้ลูกที่โดดเด่นดีนะครับนะครับ ตีเบอร์พร้อม สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ เจ้ายังก่อ
เจ้าลำโบ
เจ้าแลมโบ้นะครับ เจ้าแลมโบ้นะครับ แข้งขานะครับ สุดยอดนะครับ การให้ลูกนะครับ เสือเบิ้งแถวนี้ก็ได้ครับ แถวตำบลน้อม บ้านห้วยแก้วมัน บัวงามนะครับบ้านท่าโพนะครับ นี่ครับ นี่นี่มีพ่อพันธุ์อยู่จักตัว
ห้าตัว
ห้าตัวนะครับ ห้าตัวเดี๋ยวให้ชมไป เรื่อยๆครับมือละตัวนะครับอยู่นี่มีห้าตัว ซื้อก็ซื้อขายก็ขายนะครับซื้อออกขายเข้าคือกัน นะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้ลูกมีผลงานเราไปนี่
เห็นผลงานแล้วผลงานดีได้เนี่ย
ให้ลูกมาสีไหน
สีแดงซ้ำเลยล่ะเดี๋ยวสิมือรุ่นจังทายผลงานให้เพิ่นเบิ่ง
อืม เนี่ยนี่นะครับ วัวบามันเลือดร้อยนะครับซูเมอร์เล่นก็ต้องเล่นบามันครับเป็นคานะครับผมว่าเป็นตัวเมียกับมิตรตัวละหลักแสนขึ้นนะครับลูกคนมีไปตัวละแสนขึ้น
นี่แล้ว
นี่แล้วเห็นไหม
แม่น
นะครับตัวนี้รับประกันการเสื่องครับเร็วไวนะครับติดทุกตัวนะครับ ว่าจะขึ้นแท้นะครับว่าจะขั้วงัวของท่านขึ้นแท้ ติดนะครับ นี่ครับผู้จูงก็เป็นแม่บ้านเพิ่นนะครับ เจ้าของเพิ่นมาอยู่ครับเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ นะครับให้เบิ่งตัวจริงย่างเบิ่งกันนะย่างเบิ่ง ย่างครับพี่ นะครับ ตัวนี้หัวหล่นแต่กำเนิดครับบ่ได้แต่งเขาเลยเด้นี่ นะครับลูกงัวของท่านออกมาก็สิหัวหล่นจังซี่ล่ะ นะครับ เอ้ยใหญ่ครับ จับยกมันกันนะ จับยกให้ได้ปะ จับจับไอ้เข้ามันไหมเวลาเขาจับงัวจับเข้ามัน นี่แหละครับใหญ่ยาวครับ ใหญ่ยาวลึกหนานะครับท้ายดีนะครับ ตัวนี้นะครับ รับผสมจริงเอาเบอร์โทรอีกทีหนึ่งนะครับคุณแม่
แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามหก
ห้าสามหก
แปดหกสามหก
แปดหกสามหกครับ เจ้าแลมโบ้นะครับแลมโบ้ประจำคอกน้องเกื้อกูลฟาร์มนะครับมีพ่อพันธุ์อยู่ที่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับวันหลังเดี๋ยว จะมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ